สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านครับพี่น้อง วันนี้ได้เห็น หน้าตาของเชฟไทบ้านสักหน่อยนะครับวันนี้ เรามา on tour อยู่พิกัด แหลมสนนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับอาจจะเสียงดังเล็กน้อยถึงปานกลางมากเป็นหย่อมๆนะครับผม อยู่ติดทะเลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นที่หนึ่งที่ บรรยากาศดีนะครับตรงนี้ เป็นจุดชมวิวนะครับผมนั่งกินลมชมวิวได้นะครับผม อันนี้จะเป็นทางเข้ามานะครับผมฝั่งข้างหลังนี้ ระยะทางตรงนี้ประมาณสัก1 กิโลเมตรได้นะครับผมระยะทาง ของโซน แหลมสนนะครับผมสามารถนั่งกินลมชมวิวได้ ก็จะมี คนมาเล่นเรียกอะไรนะครับตรงนี้ เป็นกีฬาอะไรนะครับเหมือนอะไรอะ ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นโขดหินนะครับสามารถนั่ง ชิลๆได้นะครับผม แต่รถไม่สามารถวิ่งขึ้นมาได้นะครับผม แวะมาท่องเที่ยวได้นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผม ส่วนหาดแหลมแม่พิมพ์จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นจะเป็นหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับแล้วก็หาดสวนสนจะไปฝั่งนู้นนะครับ ถ้าท่านใดไม่รู้จักก็ จะไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับตรงนี้จะเรียกแหลมสนนะครับผม นี่จัดหนักจัดเต็มนะครับผม on tour นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผม นี่จอมลงทุนนะครับอยู่กับ ช่อง YouTube เชฟไทบ้านนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับผม เราจะลงคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ